หนูอยากจะขอบคุณที่ท่านทำให้ลูกสามารถเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ บนยอดสูงสุดดอยลังกาน้อย
ที่หายแล้วตอนนี้ฝนตก <laughs> วู้วู้วู้ฟ้าเปิดแล้วโว้ย
และแล้วเราก็มีชีวิตรอดกลับมานะคะ <laughs> ก็ขาลงโอ้โห ผ่านน้ำแบบ สิบ สิบสาม สิบสามที่คือแบบ เชี่ย คือเราไม่ได้ดูรีวิวไง
โอ้ อยู่นิ่งๆไม่เป็นไง
หมามานอนด้วยข้างๆเลย ลมแรงมากเลยอะ อย่าปิวนะ
ใครที่จะมาที่นี่นะคะ เอิ่ม ชื่อว่าอะไรวะ ขุนตาลน้อยปะ อะไรน้อยๆวะ <laughs> อ๋อลังกาน้อย ใครที่จะมาที่ลังกาน้อยนะคะ จะบอกว่า beginner มือใหม่ได้ไหมได้ แต่ ไม่แนะนำหรอก ถ้ากลัวความสูงนะ เพราะว่ามันจะมีทางนั่นแหละ ทางชันอันสุดท้ายนั่นแหละที่แบบน่ากลัวที่สุดแล้ว หรือไม่ถ้าอยากลองแบบไม่น่ากลัวก็อีกทางหนึ่งอ่ะ มันจะมีอีกทางหนึ่งที่เราจะกลับพรุ่งนี้แหละ เราจะกลับอีกทางหนึ่ง จะเป็นทางที่ไม่ได้ชัน แต่ว่าระยะทางมันจะไกลกว่าที่นี่ แล้วมันก็จะต้องข้ามน้ำด้วย ได้ยินว่าข้ามน้ำ เราก็ไม่รู้เป็นยังไง ต้องไปดู
เดี๋ยวเราจะทำ สมาธิก่อนนอน ไหนๆเราก็อยู่ในที่ที่มีพระ นะคะ ก็ถือว่า ท่านก็จะคุ้มครองเรา เนาะ คือลมมันแรงมากแบบ มันหยุดนิดนึงแล้วมันก็มาอีกอะไรเงี้ย ก็ขอให้ปลอดภัยแค่นั้นแหละ คืนนี้ <laughs> จะเห็นอะไรนี่ไหม มันคือถุงฉี่ฉันเอง <laughs> คือด้วยความที่ เราไม่รู้จะออกไปฉี่ยังไง มันไม่มีห้องน้ำใช่ไหม เราก็เลยฉี่ใส่ถุงแม่งเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไปทิ้ง โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะนอนแล้วนะคะ ใกล้จะสองทุ่มแล้ว จะนอนหลับหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ฝันดีนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ บาย จ๊ะเอ Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าใกล้จะหกโมงนะคะ ตื่นมาก็สว่างแล้ว แต่ว่าลองเปิดไอ้นี่ออกไป เปิดเต็นท์ออกไปก็คือแบบขาวจั๊วะเลย มองไม่เห็นวิวนะคะ <laughs> สงสารน้องหมามากเลยอะก็ถ้าที่นี่นะคะ ถ้าสร้างอะไรได้ก็อยากจะแนะนำ ขอให้สร้างหลังคาน้อยๆอันนึงนะคะ เป็นเหมือนอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะเถียงนาน้อย <laughs> เพราะว่าเนี่ยเขาก็นอนอยู่เงี้ย ตอนที่ฝนตกหนักมากๆเขาก็มาแอบกับเราข้างๆเรา พอฝนหยุดเขาก็กลับไปที่เดิม แล้วก็วอนผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ดอยลังกาน้อย ก็ถือของกินมาด้วยก็ดีค่ะ เอามาเผื่อน้องนะ เอาที่น้องกินได้นะ <laughs> บางคนเอาขนมมาน้องก็กินด้วยไม่ได้ คือเราก็ไม่รู้แหละว่าหมาที่เนี่ยมันมีกี่ตัว เพราะว่าตอนที่เราก่อนจะขึ้นมาใช่ไหม เราเห็นตัวหนึ่ง แล้วเราก็เห็นตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ทางนู้น ก็คือเราเห็นสามตัว เอ๊ะ แปรงฟันด้วยนะ <laughs> พูดกับหมาค่ะ คนไม่เกี่ยวเนาะ ถามว่าเมื่อคืนนอนได้ไหม นอนได้นะคะ แต่ตื่นมาประมาณสองสามรอบ ก็คือปวดฉี่นั่นแหละ เคล็ดลับที่จะทำให้เราสามารถนอนหลับได้นะคะ ก็คือ หนึ่งเลย ถ้าเราปวดฉี่อะก่อนที่เราจะหลับอะต้องรีบไปฉี่เลย ต้องรีบฉี่แบบอย่าเก็บไว้อะถ้าเก็บไว้มันก็จะมันก็จะไม่หลับ แล้วสองก็คือทำให้ร่างกายอบอุ่นที่สุด แล้วส่วนของร่างกายที่ควรจะอบอุ่นที่สุดเลยก็คือเท้าของเรานะคะ ไม่แนะนำถุงเท้าธรรมดานะคะ แนะนำถุงเท้าที่มันแบบ เป็นแบบนี้เลย หนาๆมีขนอะไรเงี้ยช่วยได้มาก แล้วก็สามอย่าไปสนใจเสียงรอบข้าง ก็คือต่อให้มันจะมีเสียงอะไรก็แล้วแต่ให้เราคิดว่าเป็นเสียงเต็นท์ กับลมที่มันกระทบกันแค่นั้น อย่าไปคิดว่ามันเป็นเสียง คนเดิน อย่าไปคิดว่าเป็นเสียงอะไรติดติดติดแล้วเมื่อคืนอะปกติใช่ปะบางทีถ้าเราแบบ รำคาญเสียงเกินไปเราก็จะใส่หูฟังใช่ปะแต่หายไปไหนไม่รู้ เหมือนคุณพระพระเจ้าบอกว่า ไหนๆเธอก็อยากจะทดสอบแล้วว่าเธอจะกลัวไหมเธอก็ไม่ต้องมีตัวช่วยแล้วอะไรเงี้ยพระเจ้าก็เลย ให้เราลืมไว้ที่ไหนไม่รู้ <laughs> น่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่าร้านกาแฟหรือไม่ก็ในมอไซค์ปกติถ้าใครกลัวๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องเสียงเนี่ยมันสำคัญที่สุดคือเสียงมันจะเป็นทำให้เราระแวงทำให้เรากลัวนั่นแหละคือเสียงนี่ AirPods ช่วยได้ สวยมาก <laughs> วู้วู้วู้ฟ้าเปิดแล้วโว้ย ฟ้าเปิดแล้วโว้ย <laughs> เอ้าหมา
เราดีใจมากเลยที่เราตัดสินใจค้างที่นี่นะคะ ซึ่งวิวตอนนี้มันแบบคุ้มแล้วอ่ะ คุ้มแล้วกับการกล้ามานอนคนเดียวบนที่ที่ไม่มีใครเลยนะคะ <laughs> สวยทุกมุมเลย สามร้อยหกสิบองศา ว้าว โอ้ อยู่นิ่งๆไม่เป็นไง <laughs> ว้าว ขอบคุณนะ ที่มานอนอยู่เป็นเพื่อนกันอ่ะ <laughs> ถ้าไม่มีเธอฉันอาจจะกลัวก็ได้ ใครจะไปรู้ เนาะ เนาะ หมาน้อย เต็นท์ของเราก็คือรอดนะคะ อุ้ยใครเอาขยะมาทิ้งขวดน้ำตรงนี้ นิสัยไม่ดีมากเลย ใครจะขึ้นมานะคะ ช่วยเอาอะไรมาก็เอากลับไปที่เดิมด้วยนะคะ เอากลับไปกับตัวเองนะคะ นี่นะเต็นท์เรา อ่านว่าอะไรวะ for class เหรอ for class ปะ <laughs> อ่านว่าอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าซื้อที่ Decathlon ดีมาก เป็นเต็นท์ขนาดนอนคนเดียว แต่แข็งแรงมาก ลมแรงเมื่อคืน ลมอย่างแรงแต่ยังรอดมาได้อะคิดดู เดี๋ยวเราก็จะเก็บเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนดีกว่า จะได้ไหว้พระ จะไหว้พระก่อนกลับนะคะ เพื่อเป็นการขอให้เดินทางถึงบ้านโดยปลอดภัยนะคะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณคุณพระด้วยที่ทำให้หนูได้เห็น อู่ <laughs> โอ้ย ฝั่งนี้ไปแล้ว ขาวหมดแล้วตอนนี้ ยังพูดไม่ถัดคำเลย ฝั่งนี้ขาวหมดแล้วนะคะ เฮ้ย แต่ว่าลมมันไปฝั่งนู้นนี่หว่า สวยอะ ลมมันไปทางนู้น ฝั่งนู้นยังเห็นอยู่ กราบนมัสการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณเจ้าที่เจ้าทาง คุณแม่นางธรณี คุณเจ้าป่าเจ้าเขา ผู้ปกปัก รักษาดูแลพื้นที่แห่งนี้ หนูอยากจะขอบคุณที่ท่านทำให้ลูกสามารถเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ บนยอดสูงสุดดอยลังกาน้อย ก็ขอขอบคุณที่ปกป้องดูแลคุ้มครองลูก ให้ลูกได้นอนหลับฝันดีไม่มีอันตรายมาแผ่วพาน วันนี้ลูกจะเดินทางกลับแล้ว ขอให้ท่านช่วยลูกให้ลูกเดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะเจ้าค่ะ สาธุ
ข้าวเช้าของเรานะคะ <laughs> อันนี้มันเป็นขนมอะไรอะขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็ม ก็คือซื้อมาจากร้านป้าข้างล่างนั่นแหละ มันอยู่ท้องมาก เออ เมื่อวานเรากินสองชิ้นใช่ปะกับข้าวไข่เจียว คืออิ่มแบบ ไม่หิวตอนดึกเลยอะ ขาลงเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงวะเนี่ย รองเท้าเราก็ดีมากเลยนะ ซื้อตามได้เลย waterproof เห็นข้างนอกแบบเละเทะเปียกๆอย่างงี้ใช่ปะ แต่ข้างในอะแห้งแบบ เงี้ย ก็คือมันแห้งสนิทเลย นั่นแหละดีมาก จะบอกว่าการซื้อของดีมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างเต็นท์เนี่ย ถ้าเต็นท์ไม่ดี มันก็จะปลิวไปไหน ก็ใครจะรู้นะคะ เพราะว่าลมแรงมาก พอเราซื้อของดีเนี่ย นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ปกป้องตัวเรานะ จะบอกว่า สี่สิ่งนะคะ ที่สำหรับคนที่มาเดินป่านะคะ เป็นสิ่งที่ควรจะซื้อแบบดีๆเลยทีเดียวจบนะคะ อันดับแรกก็คือเต็นท์นี่แหละ เพราะว่าเต็นท์เป็นเหมือน protection เขาเรียกอะไร สิ่งที่จะป้องกันเราจากสิ่งทั้งหลาย ดังนั้นมันต้องสำคัญที่สุด ต้องซื้อให้ดีที่สุดนะคะ สองรองเท้า เพราะว่าเราต้องเดินเยอะนะคะ แล้วก็ ต้องเลือกที่มัน ไม่เจ็บเท้าแล้วก็ไม่ลื่น แล้วก็สามเลยก็คือกระเป๋า เราต้องแบกมันไป มันมีของของเราในนั้น โอ้ย ลมแรง กระเป๋านี้เราใช้ เราแบกเราก็ไม่ได้รู้สึกปวดหลังอะไรเลยนะ มันมันดีมาก ของอะไรวะเนี่ย อืม Mountain Mountain Warehouse ดีมาก แล้วก็ขนาดควรที่จะแบบพอดีกับของของเรานะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไป แล้วอีกอย่างมันควรที่จะมากับ อันที่กันน้ำนี้นะคะ ที่ปิดน้ำ มันก็จะทำให้กระเป๋าเราไม่เปียก แล้วก็อย่างที่สี่อย่างสุดท้ายเลยก็คือ เอ่อแผ่นรองนอนค่ะสำคัญเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรานอนแล้วเราปวดหลังเจ็บหลังเจ็บตัวอย่างเงี้ย เราก็จะนอนไม่หลับ ดังนั้น มันช่วยให้เรานอนหลับดีขึ้นนะคะ นั่นแหละ สี่สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ แผ่นรองนอนของเรามันเป็นแบบเนี้ย Decathlon อีกแล้ว ฉันช่วยเขาขายของปะเนี่ย ไม่นะ เป็นแบบนี้แผ่นยาวๆว้ายลม ไม่ได้ช่วยขายของนะจ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้อะไรทั้งนั้น <laughs> แค่จะบอกว่ามันเป็นของดีนั่นแหละ บางทีถ้ามันแพงก็เข้าใจได้ เพราะว่าเราเน้นการใช้ระยะยาวด้วยไง ก็นั่นแหละค่ะทุกคนทริปของเราวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเต็นท์แล้วแล้วก็เตรียมตัวกลับนะ เพราะว่าฟ้าปิดหมดแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็เราก็ได้รูปสวยอะไรหมดแล้วนะคะ ยังไงก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่เดินทางคนเดียว โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ มันก็อยู่ที่ใจเราด้วยแหละ ใจเราและความคิดเรา ถ้าเราคิดดีเราก็จะเจอสิ่งดีๆข้างหน้านะคะ อันนี้คือสิ่งที่เรายึดมั่นเสมอมา <laughs> แต่ว่ายังไงก็อยากจะให้ระมัดระมัดระวังด้วยเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะโชคดีเสมอไปเนาะ มันก็แล้วแต่ด้วยว่าดวงเราเป็นยังไงนะ <laughs> แต่วันนี้ก็ปลอดภัยดีนะคะ จะกลับแล้ว ขยะเก็บให้แล้วอยู่นี่ <laughs> สำหรับใครที่เอาน้ำมานะคะ รบกวนนะคะ เก็บลงไปทิ้งด้วยนะคะ ขวด แล้วก็ช่วยทำพื้นที่ให้มันสะอาดเหมือนเดิม ตอนที่เหมือนตอนที่เรามานะคะ โอเค เราลงก่อน ตอนนี้เก้าโมงนะ เดี๋ยวคอยดูว่าจะถึงข้างล่างกี่โมง โอ้โห มองเห็นทางเปล่าวะเนี่ย กลับกันแล้วเหรอ เออ เมื่อกี้เราลืมบ๊ายบายเธอว่ะ <laughs> ไปไปทางไหนเนี่ย ท่านผู้นำ นำทางหน่อยค่ะ ไปไม่ถูกค่ะ <laughs> หนาวมาก เพราะว่าขากลับสวย สวยกว่าเดิมด้วยซ้ำเดินลงมาแล้วเพิ่งเห็นว่ามันมีจุดกางเต็นท์ตรงนี้ ซึ่งที่ที่เรากางมันไม่ใช่จุดกางเต็นท์หรอ <laughs> เนี่ยนะคะตรงนี้ ลืมบอกว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณ TrueMove นะคะ ก็คือมันขึ้นอยู่นะ มันขึ้นเป็นขีดแต่ว่ามันเล่นอะไรไม่ได้เลย ฝนตกอีกแล้ว ตกอยู่ได้ทั้งวัน <laughs> ทั้งวันทั้งคืน แต่ดีมันตกแบบไม่หนักอะตกแบบปล่อยๆ ถุงขยะจะกินอะไรล่ะ <laughs> หอมแก้มหน่อย หอมแก้มก็ไม่ได้ พักแป๊บนะ อุ้ย ตอนนี้เราข้ามน้ำมาสองน้ำแล้ว หวังว่าจะใกล้ถึงแล้วนะ ใครมาที่นี่แนะนำนะคะ ใส่เสื้อแขนยาวเถอะ เพราะว่าช่วงที่ลงมาเนี่ย โอ้โห ยุงเยอะมาก ไม่รู้ยุงหรือแมลงแหละ อันนี้ลำธารที่สามนะคะ หมาก็ยังอยู่กับเราตลอดเลย อันนี้อันที่เก้าแล้ว อันนี้อันที่สิบเอ็ดนะคะ อันที่สิบสอง waterproof ก็ waterproof เหอะ <laughs> ลุยขนาดนี้ ยังมีอีก เย้เจอหมู่บ้านแล้ว บ้านกำแพงดินนะคะ ดีใจเจอบ้านคน จากนี้ไปก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะคะ ออกเออจากนี้ไปเป็นถนนใหญ่ใช่ไหม ป้าบอกให้เลี้ยวซ้าย โห นี่บ้านคนหรืออะไรวะเนี่ย สวยมากเลย อันนี้นะคะ ถ้าใครจะขึ้นทางนี้นะ สถานที่ท่องเที่ยวภูลังกา หกกิโลเมตร เราก็จะเลี้ยวทางนี้นะ วัดกำแพงหิน เย้ ถึงแล้ว บ้านแม่ตอนหลวงนะคะ ใช้เวลา สี่ชั่วโมง My God มาถึงก็ฝนตกพอดีเลย อู้ดีใจ เห็นวัดแล้ว ดีใจ ดีใจ อ้าว ร้านอยู่นี่นี่หว่า กินขนมแล้วรางวัลอ้าวกลัวเหรอ ป้าไม่มีอะไรที่เป็นเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้เลย เราก็เลยต้องซื้อขนมให้น้อง อิ่มไหมเนาะมีอะไรที่เขากินได้อีกคะ ป้าขายอาหารหมาพอดีเลย โอเคกินด้วยกันสิ อ้าว เขาไม่กินด้วยกันอ่ะ
ตัวสีแดงนี่เป็นแม่
อ๋ออันนี้แม่ อันนี้ลูก แม่ลูกกันแต่กินข้าวจานเดียวกันไม่ได้นะ <laughs> เนี่ยแม่เนี่ยจะแย่งลูก และแล้วเราก็มีชีวิตรอดกลับมานะคะ <laughs> ก็ขาลงโอ้โห ผ่านน้ำแบบ สิบสิบสามสิบสามที่คือแบบ เชี่ยคือเราไม่ได้ดูรีวิวไง เราได้ยินว่าเขาพูดกันนะว่าแบบ ผ่านน้ำแต่เราคิดว่าแบบเอออาจจะเป็นสักสองสามลำธารอะไรเงี้ย แต่เชี่ยสิบสาม สิบสามลำธาร คือแบบถอดใจแล้วอะตอนนั้นแบบเหนื่อยมากเลยอะแต่ก็นั่นแหละสู้มานะคะ เพราะว่ามีหมาเป็นเพื่อนนั่นแหละ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว กลับมาที่เดิมนะคะ หูฟังหาเจอแล้ว มันอยู่หน้ามอไซค์นั่นแหละ ฝนตก แต่ไม่เปียกเฉย งงมาก ก็จะบอกว่าเราใช้เวลาทั้งหมดนะคะ ขาไป สามจุดห้า ชั่วโมงนะคะ ขากลับ สี่ชั่วโมง ขากลับมันไกลกว่าที่เราคิดมากเลยอะ แบบเดินแบบเชี่ยเมื่อไหร่จะถึงวะ <laughs> แต่ก็จะบอกว่า สนุกมาก อยู่คนเดียวก็ โอเคนะ ก็อย่างก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้กลัวแบบ ไม่ได้กลัวสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ได้กลัว ผีกลัวอะไร เราว่าเรากลัวคนมากกว่า เรากลัวเจอคนไม่ดี คนสติไม่ดีอะไรเงี้ย ที่เขาแบบสามารถมาทำร้ายเราได้อะแค่นั้น เอ่อ ตอนที่เราอยู่ถนนใหญ่ คุณลุงก็ ขับมอเตอร์ไซค์มา เขาก็บอกว่า ไหวเปล่าอะไรเงี้ย เหมือนเขาจะ อาสามาส่งเราอะแต่ว่าเราบอกไม่เป็นไร ไหวอยู่ค่ะ ความจริงคืออะไรรู้ไหม ความจริงคือเราแบบสงสารหมา เขาอุตส่าห์มาเป็นเพื่อนเราแบบ จะสุดทางอยู่แล้วอะ เราถ้าเราทิ้งเขาไว้กลางทางอะไรเงี้ย เรารู้สึกเศร้าอะ <laughs> เราก็เลย โอเค ทนเดินมากับหมานะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะคะ ถ้าใจเราไม่กลัว <laughs> แต่ไงก็ถ้าใครคิดจะมาคนเดียวก็ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อืม เราไม่ได้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ก็คิดแง่ดีไว้ก่อน <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ คนดีย่อมพบเจอแต่สิ่งดีๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้าจะไปไหนต่อก็คอยติดตามนะ บาย